ชาวเน็ตต้มพันประกาศทวงขนมเป่าเปี๊ยะป๋าเทพโคงคานหลังจากออเดอร์แน่น คิวยาวเหยียดจน ข้ามเดือนและ มีเงินก็กินไม่ได้ต้องมีคิว เวลาต่อมาก็ป๋าเทพโพงามนั้นก็ได้อัปเดต เรื่องราว รายชื่อว่าประเด็นที่ดังกล่าวก็ติดอยู่แล้วว่าต้องโดนทัวร์ลงส่วนคนอื่นก็อยากจะระบบธุรกิจขนมเป่าเปี๊ยะเอาเป็นว่าใครๆก็อยากจะกิน อยากจะกินก็ไม่บังคับ แต่ตอนไหนแสดงจุดยืนขายได้วันละ200หรือ300ปัจจุบันนั้นหลังจากเป็นข่าววันนี้ก็ขายได้เป็นแสนแสนกว่าบาท ล้านปังกว่าเดิมขนาด มาค่าไม่รู้เท่าไหร่และมาไม่ดูว่าเท่าไหร่ค่ามาและราคาก็เป็นค่า และล่าสุดก็ต้องบอกเลย